เอาละครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Roblox กับโปรเจกต์รถไฟไทยของผมกันอีกเช่นเคยนะครับนะก็กลับมาแล้วหลังจากที่หายไปนานเลยนะครับผมก็ซุ่มทำรถไฟอะไรต่างๆเนี่ยอยู่เงียบๆนานเลยนะครับนะผมแทบจะไม่ได้อัปเดตใน Facebook หรือว่าในYouTube เลยนะครับนะนานมากนะครับเกือบ2เดือนได้แล้วมั้งซึ่งผมก็ติดเรียนด้วยนะครับก็เรียนอยู่ซึ่งตอนนี้นะปิดเทอมแล้วนะครับก็อาจจะพอมีเวลาว่างมาทำรถไฟได้มากขึ้นนะครับนะซึ่งเนี่ยผมก็ได้เพิ่มระบบอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงระบบเฉพาะในหัวข้อคลิปของคลิปวันนี้ก็แล้วกันนะครับนะจริงๆเนี่ยจะมีนี่อันนี้นะครับรถบพหนะครับนี่รถสัมภาระนะครับรถโบกี้มีสัมภาระอันนี้เป็นแบบ4ประตูนะครับนะส่วนคันนั้นก็บพหเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น2ประตูนะครับนะ <laughs> รถ2ประตูอันนี้4ประตูนะครับนะนี่อันนี้1 2อีกฝั่งหนึ่งก็เนี่ย3 4นะครับ นะเป็นรถบพหซึ่งผมจำไม่ได้ว่ารีวิวไปแล้วหรือยังนะครับแต่ว่าก็มาผมเอามาพูดถึงกันหน่อยในคลิปนี้นะครับนะแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งก็คือระบบไฟสัญญาณนะครับอยู่นู่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเอารถไฟคันนี้เนี่ยวิ่งไปแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ไกลเกินนะ <laughs> ก็โอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะได้ยินเสียงอยู่นะครับนั่นก็คือเสียงเครื่องยนต์ของรถไฟนั่นเองนะครับนะนี่นะครับอันนี้เสียง คอมเพรสเซอร์นะครับแอร์คอมเพรสเซอร์เครื่องทำลมมาแหละนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเสียงเครื่องยนต์นะครับจากเครื่องยนต์นี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่เสียงจริงๆนะครับยังไม่ใช่เสียงจริงๆของรถแดวูนะครับนะผมเอาเสียงของคีฮะมาใส่นะครับนี่ตอนนี้มีคีฮะจอดอยู่คีฮะ40นะครับ นะเพราะว่ามันเป็นเสียงที่ผมหาได้แล้วก็เป็นเสียงที่ สมจริงมากนะครับของคีฮะ40เนี่ยนะครับ นะ ซึ่งจะมีเสียงตอนเร่งเครื่องด้วยนะครับรถไฟของผมเนี่ยมีระบบที่เร่งเครื่องได้ซึ่งจะแตกต่างกับระบบแรกนะระบบแรกของผมเนี่ยจะอยู่ในรถ THN นะครับที่เคยรีวิวกันไปเมื่อนานมาแล้วนะครับนะถ้าเกิดใครย้อนกลับไปดูนะจะมีอยู่นะครับก็คือระบบเสียงเครื่องของรถ THN NKF นะครับนะไอ้พวกนั้นเป็นระบบที่ใช้จับความเร็วเอานะครับเป็นระบบที่เก่าแล้วนะครับไม่ค่อยดีหรอกนะครับถ้าเกิดสมมุติเราเดินไปแตะรถเนี่ยแล้วรถมาขยับเนี่ยเครื่องมันก็จะเร่งเองนะครับนะซึ่งอันนี้ผมได้แก้แล้วนะครับคือเราสามารถเร่งเครื่องด้วยการกด W เพียงอย่างเดียวแล้วนะครับนะกด W เพื่อเร่งเครื่องแล้วเครื่องจะ เร่งแล้วรถไฟก็จะวิ่งนะครับนะพูดแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนะก็มาเดี๋ยวเราไปขับดูกันนะครับ มาขึ้นรถไฟเลยนะครับปึ๊บ อันนี้เป็นแดวูผอมทั้งริ้วนะครับนะ มีแดวูผอมไม่มีห้องขับนะครับคันหนึ่งแล้วก็มีห้องขับ2คันนะครับโอเค แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟด้วยซึ่งคลิปก่อนหน้าเราก็เคยพูดถึงไปแล้วนะครับปึ้งอันนี้เปิดไฟแดงนะครับไฟแดงแล้วอันนี้ก็ headlight นะครับ โอเค <laughs> กดกระพริบกระพริบเลยนะ โอเคซึ่งแดวูของผมเนี่ยมีการปรับให้ตรงนี้มันขยับได้แล้วนะไอ้ตรงอันเนี้ยพามาดูกันสักหน่อยเป็นระบบที่ผมทำนานมากนะครับกว่าจะทำได้นะ ก็คือไอ้ตรงอันนี้เองนะครับก็คือเพลานะครับเพลาอันนี้เนี่ยสามารถหมุนได้แล้วนะครับโอ้เสียงเครื่องดังนะครับเนี่ยเจ้าเพลาตัวนี้เนี่ยสามารถหมุนได้จริงแล้วนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมไม่ได้ตั้งกล้องเอาไว้นะครับแคมเมรานะถ้าเกิดตั้งไว้ผมว่าจะให้มันมาโฟกัสตรงนี้หน่อยแต่ว่า <laughs> ผมมันติดอยู่กับรถคันเก่านะครับไม่ได้ตั้งไว้ไม่เป็นไรนะปุ๊บ ซึ่งมันหมุนได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราเร่งเครื่องกันเลยนะครับกด forward ไปแล้วนะครับบีบแตรแป้นนี่อันนี้เอาแตรของ จำชื่อไม่ได้แล้ว K อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนี่ถ้าสังเกตจะมีควันตรงนี้ด้วยนะครับควันตรงนี้เนี่ยสามารถเร่งได้ด้วยนะครับสามารถแรงขึ้นพ่นแรงขึ้นนะครับเหมือนรถไฟเร่งเครื่องนะครับจริงๆนั่นแหละนะซึ่งก็มาเดี๋ยวกดให้ดูกันเลยนะครับจะมีเสียงเร่งเครื่องแล้วก็มีควันตอนรถไฟเร่งเครื่องด้วยนะครับนะโอเคมา3 2 1พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับปื๊ด นะนี่นะครับ นี่เพลาตรงนี้หมุนอยู่นะครับปึ๊บปรับให้ดู ตอนนี้มีเพลาที่หมุนได้นะครับที่เป็นระบบที่ผมทำนานมากนะ นี่นะครับ พอเราไม่เร่งเครื่องแล้วเนี่ยควันก็จะเบารอบเดินก็จะเป็นรอบเดินเบานะครับจะต่างจากระบบแรกนะครับที่มันจะเร่งควันกับเร่งเครื่องไว้ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดรถไฟมันยังไม่หยุดวิ่งอะนะ <laughs> นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะ ถ้าเกิดเหยียบตัวนี้เนี่ยไอ้ตรงไฟเสาสัญญาณตัวนี้จะเป็นไฟเขียวนะครับ นะเห็นไหม ตอนแรกมันปิดไว้อยู่นะครับที่ผมทำ วันนี้เนี่ยผมอาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันตี 4แล้วนะครับที่ผมทำคลิปอยู่ แล้วก็ไม่ได้นอนมาผมเลยอาจจะพูดแบบพูดไม่รู้เรื่องสักนิดหนึ่งนะครับนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะ มาถึงเสาสัญญาณแล้วเหยียบปุ๊บ กลายเป็นสีแดงนะครับนี่อันนี้เป็น simple ให้ดูนะครับผมจะมีระบบไม้กั้นที่จะเอาไว้ลงในแบบจริงอยู่ด้วยนะครับซึ่งไว้เดี๋ยวรีวิวคลิปหน้านะระบบไม้กั้นนะครับทางรถไฟนั่นแหละเครื่องกั้นจุดตัดถนนนะ แล้วก็สามารถเร่งๆผ่อนๆได้ แล้วก็มีเสียงเบรกที่สมจริงขึ้นนะครับ นะฟังเสียงเบรกกัน ปึ๊บ ไอเสียงเบรกเนี่ยที่มาสมจริงก็คือในส่วนของเสียงของมันนะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยกดปุ๊บก็ติดปั๊บคือจะแบบดังมากดังทันทีนะครับแบบว่าดังใส่แก้วหูในทันทีเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ปรับมาใหม่นะครับให้มันค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นนะครับแล้วเราปล่อยเนี่ยมันก็จะค่อยๆเบาลงเบาลงนะครับมาฟังกันนะ ปึ๊บ เนี่ยนะครับปล่อย เร่งเครื่องไปก่อนนะครับเร่งเครื่องไปให้มันมีความเร็วสักนิดหนึ่ง นะนี่ก็จะเป็นระบบโดยรวมนะครับซึ่งในระบบนี้เนี่ยก็จะได้นำไปใช้จริงในแมปขับรถไฟนะครับ Local Runway of Thailand นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ขับระบบนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวมาดูเฟืองหน่อยสิ นี่เฟืองหมุนด้วยความรวดเร็วเลยนะครับนะ ฟับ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  <laughs> เสียดายไม่ได้ติดมุมกล้องมาให้นะครับ จะได้ไปโฟกัสนะจะได้ดูไม่ต้องมาหมุนจอดูอย่างเงี้ยงงนะ ส่วนอีกระบบหนึ่งถ้าเกิดใครสังเกตนะครับ ความเร็วเนี่ยมันจะมีการค่อยๆลดทอนลงเองไปเรื่อยๆนะครับ ตอนที่เราไม่ได้เร่งเครื่องนะเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องนะเหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับ พอเราไม่ได้เร่งเครื่องปล่อยไปรอบเดินเบาเนี่ย ความเร็วมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงนะครับนะ ปึ๊บซึ่ง ความเร็วมันสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้ค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิด หรือว่าจะลดลงเร็วมากเนี่ยสามารถนำไปตั้งค่าได้นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นที่ตั้งค่าไว้ก็ค่อนข้างเร็วนิดนึง แต่ว่านี่ก็เป็นรถดีเซลรางนะครับ ก็จะเร็วแล้วก็จะค่อยๆหยุดไปนั่นแหละนะครับนะ แล้วก็เบรก เนี่ยเสียงเบรกที่มีความ smooth สมจริงขึ้นนะครับ ไม่ได้ดังแบบแสบแก้วหูเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เนี่ยพอรถหยุดปุ๊บเสียงเบรกมันก็จะเบาค่อยๆเบาลงนะครับ ไม่ได้แบบว่าหายฟุบแบบหายแบบตัดไปเลยไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรากลับกันนะ ปึ๊บ ไปเดี๋ยวย้ายไปคันนู้นกันนะครับ มาอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับนะโอ้ยไต่หลังคา โอเค ด้านนี้นะเปิดไฟไม่ได้นะครับ ผมตั้งค่าไว้ให้มันเปิดได้แค่ ฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าไฟแดงอันนี้ติดเอาไว้ติดไว้ตลอดนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตเพิ่มให้มันสามารถเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งนะ เพราะว่าบางทีมันถ้าเป็นรถแบบหัวรถใหญ่อย่างเงี้ย แล้วมันต้องพ่วง หัวท้ายอะไรแบบเนี้ยมันก็คงแปลกๆใช่ไหมล่ะ แต่ว่าในชีวิตจริงเราคงไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดีเซลรางเนี่ยสามารถตั้งได้ ให้หัวติดกับท้ายติดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราวิ่งกลับกันนะครับ กด backward เลยแต่ทีนี้เดี๋ยวผมทำความเร็วแบบ full speed นะครับ เร่งเครื่องนะครับ นี่เร่งแรงเลยนะ เสียงเครื่องยนต์ก็จะดังออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับ ผมได้ตั้งจุดเอาไว้แล้วนะ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ก็จะมีเสียงที่ดังออกมาจากตัวของมันด้วยนะครับบึ้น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 อย่างนี้เลยนะ ซึ่งมันยังไม่ใช่เสียงจริงนะ เสียงจริงเนี่ยผมยังไม่สามารถไปหาเวลาอัดมาให้ได้นะครับ เสียงของเจ้าตัวรถเนี่ยนะครับนะ ถ้าเกิดใครมีคลิปเสียงที่เป็นเสียงแบบว่ารอบเดินเบากับเสียงตอนที่มันเร่งเครื่องแบบนี้เนี่ยสามารถส่งมาให้ผมได้นะ จะได้นำไปใช้นะครับ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับ ถ้าเกิดใครส่งมาหามาให้ผมได้นะขอขอบพระคุณมากนะครับนะ ตอนนี้ก็วิ่งไปนะครับ จริงๆผมสามารถทำให้พัดลมบนหลังคาเนี่ยหมุนได้นะ ถ้าเกิดใครฟังคลิปก่อนไปก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ไอ้เจ้าตัวไอ้รถเฮนเชลคันนั้นนะครับนะ สามารถทำให้มันหมุนได้นะ แต่ว่าเราไม่ต้องใส่แล้วกัน เพราะว่าพัดลมมันเยอะ เดี๋ยวเกมแหลกนะครับ เนี่ย อันนี้1 2 และอันนี้ก็มีอีก1 2นะครับ มี4อันใน1คันนะครับ แล้วมีตั้ง4ตู้นะครับไม่ใช่4ตู้3ตู้นะครับ <laughs> เบลอ ก็4คูณ3นะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 12อันที่ต้องหมุนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งรางซิกแซกนิดนึงดีกว่านะครับวิ่งเล่นๆปึ๊บ โอ้ยเบรกไม่ทันกด emergency brake เลย <laughs> เบรกแรงมากนะ วับ โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ ไอ้เจ้าแดวูเนี่ยพวก detail อะไรพวกนี้ผมก็เคยรีวิวกันไปก่อนหน้านี้หมดแล้วล่ะนะครับ ก็จะมีแต่เสียงเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็รอเปลี่ยนให้มันสมจริงขึ้น นะครับแล้วก็มีเสียงคอมเพรสเซอร์ซึ่งอันเนี้ยสมจริงอยู่แล้วนะครับเสียงคอมเพรสเซอร์ ถ้าเป็นตัวในรถดีเซลรางนะของแดวูนะครับ โอเค ถ้าเอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเสียงมันเป็นยังไง <laughs> บ่นว่าสมจริงไว้ก่อนนะครับเอ้ยลืมสับรางนะครับ ไปวิ่งไปสับรางนะ ปึ๊บ ส่วนเจ้าเสาสัญญาณเนี่ยในระบบจริงที่ผมจะใช้เนี่ยมันจะมีการหน่วงเวลาด้วยนะครับอย่างเช่นรถไฟคันนี้เนี่ยเหยียบไปแล้วนะครับสัญญาณก็จะตีเป็นสีแดงแล้วก็จะให้ ตั้ง delay เอาไว้สักประมาณ1นาทีแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีเขียวอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้ขบวนที่ตามหลังเนี่ยเกิดการชะลอนะครับมันจะได้ไม่วิ่งติดกันเกินไปนะครับถ้าเกิดผู้เล่นเขาไม่ฝ่าสัญญาณไฟแดงอะนะแต่ว่าผมก็มีระบบแล้วล่ะผมคิดระบบเอาไว้แล้วนะครับในการป้องกันผู้เล่นผ่าสัญญาณไฟแดงก็คือเมื่อรถไฟมาเหยียบเซ็นเซอร์ปุ๊บแต่ว่าสัญญาณยังเป็นสีแดงอยู่เนี่ยจะให้รถไฟลง emergency brake ทันทีนะครับลงเบรกฉุกเฉินทันทีนะครับด้วยตัวเองเลยนะ โดยที่พนักงานขับหรือว่าคนเล่นเนี่ยไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับระบบนั้นได้เลยนะครับจนกว่าไฟจะเป็นสีเขียวเนี่ยมันถึงจะกลับมาวิ่งได้ปกตินะครับเป็นไงเป็นระบบที่เกรียนดีไหม <laughs> นะครับมันสำหรับผมมันก็เป็นระบบความปลอดภัยซึ่งในชีวิตจริงก็มีแบบนั้นนะ ไอ้เจ้าระบบ ETCS เนี่ยก็มีการทำงานหลักการเนี่ยคล้ายๆกันนะครับนะถ้าเกิดเจอสัญญาณสีแดงเนี่ยก็จะไม่ให้รถฝ่าไปนะครับโดยการจะ ลงห้ามล้อรถไฟโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้เจ้า ETCS ก็ใช้ระบบคล้ายๆกันแบบเนี้ยนะ ผมไม่แน่ใจนะครับนะ มีผู้รู้ก็อธิบายทีนะครับนะว่าเป็นยังไงไปเราไปกันเถอะ อันนี้ยังบีบแตรได้จังหวะเดียวอยู่นะในอนาคตผมกะจะทำให้สามารถกดค้างเพื่อให้เสียงแตรเนี่ยมันเล่นไปเรื่อยๆได้อยู่นะครับ แล้วปล่อยมันก็จะค่อยๆดับลงแต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับยังงงๆอยู่นะครับมันต้องทำสคริปต์เยอะนิดนึงนะครับ รถไฟคันนึงเนี่ยมีหลายสคริปต์มากนะครับตั้งแต่สคริปต์ขับสคริปต์เร่งเครื่องสคริปต์อะไรพวกนี้เป็น10 อันอยู่ในรถคันเดียวเลยนะครับ งั้นมันเลยเหนื่อยนิดนึงนะครับ ในเมื่อไอ้เจ้าฟันเฟืองตัวนี้ไม่ใช่ฟันเฟืองสิ <laughs> เราต้องเรียกมันว่าเพลารถนะครับมันหมุนได้มันก็สามารถวิ่งไปตามรางจริงๆอย่างนี้ได้นะครับ เสียดายไม่มีแคมเมราให้ดูนะครับ ถ้ามีมุมกล้องจากข้างๆเนี่ยอาจจะเห็นได้ชัดกว่านี้นะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> เห็นไหม เขาหมุนไปแล้วก็โยกเยกไปตามรางที่รถไฟเด้งขึ้นเด้งลงก็เหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับ เพราะมันคือเพลายังไงล่ะมันมีข้อต่อข้อหมุนข้อเหวี่ยงอะไรของมันที่เป็นระบบที่ซับซ้อนมากนะครับ ซึ่งผมได้ทำลงแล้วใน Roblox นะครับก็ไม่ได้ว่า Roblox เนี่ยจะทำได้ถึงขนาดนี้แต่จริงๆก็ควรทำได้แหละนะครับ แต่ทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพแล้วไม่เกมกระตุกนั่นแหละคือเป้าหมายที่สำคัญที่ของผมเลยนะครับอย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็50เฟรมนะครับ คอมที่แรงกว่าผมเนี่ยใครที่มีคอมแรงกว่าผมเนี่ยยังไงก็เล่นได้สบายซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ก็มีคอมแรงกว่าผมนะครับของผมเนี่ยเป็นคอมที่โคตรจะเก่าเลยนะครับ CPU เป็น FX นะครับแล้วก็ใช้การ์ดจอ รุ่นเดอะก็คือ GTX 750 Ti นะครับนะ เก่ามาก 750 นะครับ นะ ก็ยังพอจะถูไถมาได้ถึงขนาดนี้นะครับซึ่งเก่ามากอยากจะเปลี่ยนคอมละนะตอนนี้ ซึ่งไว้เรามีตังค์แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนจะได้มีทำอะไรได้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับนะ โอเคก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับกับระบบต่างๆก็คงได้เห็นกันไปแล้วนะครับนี่จะเป็นหนึ่งในระบบที่ผมจะเอาไปใช้ในแมปจริงๆนะครับท่านผู้ชมที่รอเล่นเนี่ยก็จะได้ใช้ระบบนี้กันนะครับนะโอเคงั้นก็สำหรับในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับนะก็จะมาทำรถไฟอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะได้เล่นกันเลยนะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม